จังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่ปลูกอ้อยโรงงานเพื่อเพิ่มมูลค่า หยุดเผาเปลี่ยนเถ้าถ่านให้เป็นรายได้ วันที่ 25 มีนาคม 2568 ณ แปลงอ้อยนางสาวเกษรา กมลวิบูลย์ บ้านนาอุดมหมู่ที่ 14 ตำบลนาอุดม อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด นายเอกรัฐพลซื่อประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวพบปะและมอบแนวนโยบายของภาครัฐ ด้านการเกษตรแก่ผู้มาร่วมงาน พันจ่าโทคนึงภูมิพิพิธนายอำเภอโพนทองกล่าวต้อนรับประธานในพิธีเปิดงาน นายมงคลยี่รำเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวเปิดงานจัดงานรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่ปลูกอ้อยโรงงานเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมีความตระหนักในด้านการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร 2. เพื่อเป็นการป้องกันและลดผลกระทบจากปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร และปัญหาฝุ่นละออง กิจกรรมในงานประกอบด้วย 1. การสาธิตการอัดใบอ้อย 2. การแสดงนิทรรศการและให้บริการด้านการเกษตรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. การแข่งขันแบกก้อนฟาง 4. การตอบคำถามชิงรางวัล ในการจัดงานครั้งนี้โดยได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างดี
ไม่เผาอีกหนึ่งวิธี อีกวิธีนี้ก็เรียกว่าเป็นวิธีการอัดฟาง ก็คือเอาเศษวัชพืชเนี่ย
นาทีก่อนนะครับ
ในไร่
ถ้าได้เสื้อแล้วนะครับมาถ่ายรูปทีมก่อนนะครับ
ของ ไร่อ้อยเนี่ยมาอัดเป็นลักษณะเป็นอัดฟาง
อยู่ในที่นะครับ
แล้วก็สามารถนำเอาไปขายได้
วันนี้กรรมการขออนุญาตเข้าร่มนะครับ
นะซึ่งส่วนราคาขายเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ย นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ
ตันละ900
ตันละ900 บาท นะตันละ900 บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกษตรกรเนี่ย นะฮะเห็นว่าวิธีการรูปแบบวิธีการเนี้ยเป็นวิธีการดีที่จะช่วยให้อากาศเราจะบริสุทธิ์ขึ้นเนี่ยก็สามารถเลือกใช้วิธีการนี้ได้ แต่ผมเองเนี่ยก็เราไม่ได้คุยหารือเป็นหารือแบบนอกรอบนะว่า
ครับ
ถ้าเกิดเราสร้างเกษตรกรเนี่ย
เดี๋ยวเลยครับ หนึ่งสองครับ
ที่ทำอาชีพอัดฟางโดยเฉพาะ
ภาพที่สองนะครับวันนี้เรามากิจกรรมเกษตรก่อนการเผานะครับ
ทำงานร่วมกับเกษตรกรที่เขาปลูกพืช อย่างเช่น
อีกหนึ่งภาพนะครับมือช่วยกันนะครับกากบาทนะครับ
พืชอ้อยเนี่ยโดยเฉพาะ แล้วถ้าเกิดเกษตรกรที่ปลูกอ้อยเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ฉันไม่เผา
หนึ่งภาพหนึ่งภาพที่สวย หนึ่งสองสาม
แค่แจ้งเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่ง
ยิ้ม ค้างไว้ครับยิ้มค้างไว้เหมือนตากแดดนานๆ
มา ยินยอมให้เขาเนี่ยเข้าแปลง เนี่ยทางเนี้ย ก็จะจ่ายเงินให้ไร่ละ 500 บาท
ยิ้มไปเลยครับยิ้มไปเลยจะมีตากล้องแอบถ่ายอยู่นะครับ
จะเอาไหมซึ่งผมก็มั่นใจว่าฝั่งเนี้ยเอาแน่นอนเพราะอยู่ง่ายๆอยู่นิ่งๆก็ได้ตังค์แล้ว
โอเค ครับผม
นะซึ่งนี้รูปแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะมอบให้กับทางกระทรวงเกษตรเนี่ยลองไปคิดดูว่า ถ้าเกิดเขามีเกษตรกรเขามีอาชีพทางฝั่งขวาไอ้ทางฝั่งซ้ายนะที่เขามีเครื่องจักรเครื่องยนต์นะให้เขารับผิดชอบเรื่องนี้ไปเลย
ไปที่ทีมเลยครับ พิธีกรไปไม่ถึงครับ เพราะว่าสายไม
นะและอาจจะขอรับการสนับสนุนจากทางราชการบางส่วน ผมก็ว่าเขาก็น่าจะยินดี นะให้ลองไปดูส่วนเกษตรกรฝั่งนี้ให้ได้เรียนรู้ไว้ว่า ถ้าคุณไม่เผาแถมคุณยังต้องได้เงิน สามารถคุณได้เงินได้อีก ได้เงินฟรีๆด้วย นะอยู่ดีๆฝั่งเนี้ยไม่เผาด้วย แล้วก็ได้เงินด้วย เอาไหมถ้าเอากันทั้งสองฝั่งก็มาเจอกัน ก็จบ ซึ่งถ้าเป็นรูปแบบเนี้ยผมมั่นใจว่ายั่งยืน